โหลุง ตอนเช้าทำไมรถมันติดขนาดนี้เนี่ย
ก็บอกแล้วบอกให้ออกมาเช้าๆมัวทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
เอานะเดี๋ยวผมจัดให้ซิ่งไปเลย
เออ
เฮ้ย ลุง ผมรู้สึกว่าเบรกแล้วรถมันไม่หยุดอะที่มันเบรกแล้วรถไม่หยุดเมื่อกี้เนี่ยผมว่าเป็นที่เบรกแน่เลย
รถเบรกไม่อยู่มันไม่ได้เกี่ยวกับเบรกอย่างเดียวแต่กี้นี้ลักษณะของเองเบรกเนี่ย มันเหมือนเบรกแล้วมันรถมันยังไม่หยุดมันไหลไปได้อีกมันเป็นอาจจะเป็นที่ยางก็ได้เดี๋ยวหาข้างทางจอดข้างทางเลยหาที่โล่งๆแล้วจอดข้างทางดูเดี๋ยวดูยางก่อน
เอาแล้ว โอเค แล้วยางมันเกี่ยวอะไรกับเบรกล่ะลุง
ยางมันมีหน้าที่ยึดเกาะถนนถ้ายางหมดสภาพประสิทธิภาพการเบรกก็จะลดลงไปยางที่เหมาะสมกับการใช้งานควรจะยึดเกาะถนนได้ดียกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆสมมุติว่าเราขับรถด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยางที่ดีเวลาเราเบรกจะใช้ระยะเบรกประมาณ 50 เมตรรถก็ควรจะหยุดแล้วแต่ในทางกลับกันถ้าหากเป็นยางที่ดอกยางสึกไม่เหมาะกับการใช้งานเราขับรถด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่ากันเบรกด้วยจุดเบรกเดียวกันแต่รถอาจต้องใช้ระยะเบรกที่ 60 เมตรหรือมากกว่านั้นกว่าจะหยุดได้ถือว่าอันตรายต่อการขับขี่นะ
แล้วเราจะวัดความลึกดอกยางได้ยังไงล่ะลุง
ความลึกดอกยางไม่ควรต่ำกว่า 4 มิลลิเมตรเพราะจะทำให้ระยะเบรกยาวขึ้น
ไอ้นี่คืออะไรล่ะลุง
นี่คือที่วัดความลึกดอกยางที่เราเอาใช้วัดค่าดอกยางว่าเหลือเท่าไหร่นั่นแหละแต่ถ้าหากเราไม่มีเครื่องมือวัดเราสามารถดูเองได้จากสะพานยางที่อยู่ระหว่างร่องดอกยางถ้าดอกยางสึกจนเหลือความสูงใกล้เคียงกับสะพานยางเมื่อไหร่นั่นแปลว่าเราควรเปลี่ยนยางอย่างเร่งด่วน
โอ้โหลุงของผมนี่เสมอเป๊ะเลยผมควรเปลี่ยนเลยใช่ไหมลุง
แน่นอนยิ่งหน้าฝนนะโอกาสลื่นไถลสูงเลยเพราะน้ำจะเข้าไปอยู่ใต้ยางไม่มีร่องให้ระบายออกรถก็จะลอยบนผิวน้ำไม่ยึดเกาะถนนหรือที่เรียกว่าเหินน้ำอันตรายมากมีอะไรจะถามอีกไหมจะรีบไปทำงานเดี๋ยวไปทำงานไม่ทันแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรแล้วครับลุงเดี๋ยวผมต้องรีบไปเปลี่ยนยางเหมือนกันขอบคุณมากครับลุง
เดี๋ยวก่อนไปต้องทำอะไรก่อน
อ๋อถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ถ้ายางหมดสภาพประสิทธิภาพการเบรกก็จะลดลงไป เข้าใจไหม
โอ้โหลุงของผมนี่เสมอเป๊ะเลยอย่างนี้ผมควรเปลี่ยนเลยนะลุง
แน่นอนยิ่งหน้าฝนนะ อะไรวะ